สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ฝนตกหน้าฝนตกนี่น้ำท่วมนะครับ หลายๆ พื้นที่น้ำท่วม หลายๆ พื้นที่เลี้ยงสัตว์ก็จะมีสัตว์ที่มีพื้นคอกที่เฉอะแฉะนะครับ เนื่องจากสภาพแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ สัตว์มักจะอ่อนแอนะครับ แล้วก็ไวต่อการติดเชื้อโรคระบาดได้ง่ายๆ ดังนั้นนะครับ เกษตรกรก็ต้องจัดเตรียมน้ำอาหารวิตามินนะครับ แล้วก็ให้สัตว์กินเสริมนะครับ บ่ว่าจะเป็นอาหารวิตามิน อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดให้สัตว์มีภูมิต้านทาน สามารถมีภูมิต้านทานต้านกับเชื้อโรคในหน้าฝนได้ หลายๆ คนต้องเฮ็ดวัคซีนนะครับ ป้องกันโรคอย่างสม่ำเสมอนะครับ นายสุรพจน์ จารุพงศ์นะครับ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ อันนี้เตือนตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ ฝากคำแนะนำถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับ สัตว์ถึงการดูแลและป้องกันโรคในช่วงฤดูฝน ทีนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าโรคสัตว์เนี่ย มักจะมากับหน้าฝน ในสัตว์ต่างชนิดกันจะมีโรคที่แตกต่างกันออกไป บ่ว่าจะเป็นงัวนะครับ ควาย แพะ แกะ ซึ่งมักมีปัญหาเรื่องท้องอืดและก็ท้องเสีย จากการกินหญ้าอ่อนที่เพิ่งแตกยอดออกมา เมื่อได้รับฝนเข้าไปเป็นจำนวนมาก สัตว์จะกินแต่เฟียงนะครับ หรือหญ้าแห้ง ในช่วงฤดูแล้งนะครับ แต่ว่าหน้าฝนเนี่ย หญ้าอ่อนหลาย สัตว์กินก็จะมีปัญหาตามมาได้ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีหลายๆ โรคนะครับ บ่ว่าจะเป็นโรคหวัดนะครับ โรคปอดบวม โรคคอบวม โรคปากและเท้าเปื่อย ในหลายๆ พื้นที่นะครับ ยังพบลัมปีสกินระบาดในงัวนะครับ ซึ่งแถวๆ บ้านโคบาลก็จะมีระบาดคือกัน งัวที่เป็นลัมปีสกินนี่นะครับ ต้องเหตุการณ์เข้าถึงระบบการดูแลอย่างเร่งด่วนนะครับ เพราะว่าเป็นแล้วนะครับ ก็ขึ้นกับว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดนะครับ สำหรับผมนะครับ ได้มีโอกาสไปดูแลลัมปีสกินให้กับอยู่สองคอก ก็คืออันดับแรกผมก็ต้องมีการป้องกันบ่ให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับ เพราะว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียต่างๆ คอกต้องสะอาด แล้วก็เริ่มฉีดยาบำรุงให้งัวนะครับ แล้วก็บางตัวนะครับ มีแผลเกิดขึ้นก็ให้ยาฆ่าเชื้อไป ส่วนหมูนะครับ หมูก็ต้องระวังโรคปากและเท้าเปื่อย โรค PRRS โดยจะแสดงอาการผิดปกติที่เกษตรกรสังเกตได้ก็คือ ซึม เบื่ออาหาร หากเป็นงัวควายนะครับ จะมีขี้ตา หายใจลำบาก มีขี้มูก ไอ หรือจาม หรือท้องเสีย หรืออาจมีอาการแท้งลูกได้ สำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ เบื้องต้นนะครับ มักจะบ่มีการเคี้ยวเอื้อง จมูกจะเปียกแฉะหรือแห้งผิดปกติ บ่สนใจสิ่งแวดล้อม หนังบ่สั่นไล่แมลง สัญญาณว่าสัตว์มีอาการผิดปกตินะครับ ให้เฮาสังเกตงัวควายดีๆ นะครับ เช็คเบิ่งว่ามีน้ำมูกนะครับ ไหลเปียกแฉะบ่ หนังไล่แมลงดีบ่ ถ้ามีแมลงไปเกาะ ปกติงัวมันจะสั่นหนังนะครับ สำหรับสัตว์ปีกนะครับ สัตว์ปีกพวกเป็ดไก่ โรคที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ได้แก่โรคไข้หวัดนกนะครับ และโรคหลอดลมอักเสบติดต่อ ที่อาจสร้างความเสียหายให้กับสัตว์ปีกเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ ได้ส่งผลต่อสุขภาพสัตว์ปีกโดยตรง เฮ็ดให้อ่อนแอ ภูมิคุ้มกันต่ำลง อาการที่พบได้คือคอตก คอบิด หายใจเสียงดัง หรือมีน้ำมูกไหล เกษตรกรควรให้ความสำคัญกับการดูแลปศุสัตว์ของตนเองให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โดยต้องดูแลในเรื่องการจัดการเรือนโรงเป็นสิ่งที่สำคัญ เรือนโรงมีหลังคาป้องกันฝนลมและละอองฝน ต้องจัดเตรียมสถานที่ให้สัตว์สามารถหลบฝนได้นะครับ ครอบคลุมไปถึงการจัดเตรียมน้ำ อาหาร ยา และเวชภัณฑ์ให้พร้อม เพื่อเสริมสร้างให้สุขภาพสัตว์แข็งแรงบ่เจ็บป่วยง่าย และที่สำคัญถ้ามีวัคซีน กะเฮ็ดวัคซีนให้ตรงตามโรคนะครับ ที่อุบัติการณ์จะเกิดขึ้น หน้าฝนส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะเฮ็ดให้สัตว์นั้นอ่อนแอนะครับ แล้วก็มีแมลงพาหะต่างๆนะครับ อาจจะนำโรคมาสู่กับสัตว์เฮาได้ โดยเฉพาะงัวควายนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผู้ใดมีคอกเรือนโรงที่ชื้นแฉะนะครับ ก็หาพยายามบริหารจัดการอย่าให้คอกชื้นแฉะ หรือเฮาอาจจะเอาทรายมาลงก็ได้นะครับ เอาทรายมาลงให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันบ่ให้เป็นที่สะสมของโรค เชื้อโรค บ่ว่าจะเป็นโรคแบคทีเรีย เชื้อรานะครับ เรือนโรงนี่สำคัญมากๆ สิ่งต่อมาที่ขาดบ่ได้ก็คือการให้ยาอาหาร ยาวิตามินบำรุงร่างกาย เมื่อสัตว์ได้รับอาหารที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ได้รับกับอาหารเสริมจำพวกวิตามิน มีอาหารเพียงพอ อาหารที่สะอาด หญ้าก็อย่าอ่อนจนเกินไป ก็จะเฮ็ดให้สัตว์นั้นแข็งแรงนะครับ สามารถต่อสู้กับเชื้อโรค ถ้าเป็นโรค ก็มีภูมิคุ้มกันที่จะสู้กับโรคได้ ให้เฮาเฝ้าสังเกตนะครับ อาการสัตว์เลี้ยงของเฮาที่เฮาเลี้ยง ว่าเป็นจั่งใดแน่นะครับ ถ้าคอกงัวคอกควาย ถ้ามันชื้นแฉะ เฮาก็เอาแกลบมาลง เอาขี้ออก เอาแกลบมาลงหนาๆ ไว้ เพื่อให้เขาได้ยืนในคอกที่แห้งสะอาด บ่เสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับ ถ้ามีขี้กองใหญ่นะครับ ชื้นแฉะ เฮาก็ต้องเก็บออก หาดินมาลง ดินทรายนะครับ ดินทรายหรือจะเป็นพวกแกลบก็ได้ ดินทรายข้อดีก็คือ สามารถดูดซับพวกปัสสาวะนะครับ ปัสสาวะได้เป็นอย่างดี บ่ให้ชื้นหลายนะครับ น้ำต้องสะอาดนะครับ น้ำ หญ้าก็อย่าอ่อนจนเกินไป หญ้าอ่อนเกินไปก็มีปัญหา เพราะหญ้าเหล่านี้จะเสี่ยงต่อท้องอืดนะครับ บ่ว่าจะเป็นยอดหญ้าซึ่งมีน้ำหลาย งัวกินเข้าไปอาจจะเสี่ยงในการเกิดโรคท้องอืดได้คือกันในปริมาณหลาย การให้อาหารก็คือให้สลับกันนะครับ บ่ว่าจะเป็นหญ้าแห้งหรือหญ้าสด คอยสังเกตอาการสัตว์เป็นระยะระยะนะครับ บ่ว่าจะเป็นงัวควายนะครับ มีน้ำมูกไหลบ่ การกินเป็นจั่งใด ซึมบ่นะครับ ขี้ตา น้ำลาย ขี้มูกมีบ่ ท้องเสียบ่นะครับ มีการถ่ายพยาธิในทุกๆ รอบเดือนนะครับ สำหรับผมก็ถ่ายทุก 3 เดือน เพราะว่าหญ้าอ่อนนั่นจะมีพยาธิหลาย เสี่ยงให้เป็นพยาธิขึ้นมาได้นะครับ สัตว์ปีกก็ต้องสังเกตนะครับ สังเกตคือกัน สัตว์ปีก พวกหมูนะครับ ให้เฮาสังเกตสัตว์ทุกตัวของเฮา ถ้าผิดปกตินะครับ ก็ต้องมีการจัดเตรียมยาอิหยังให้เพิ่นนะครับ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ